พอดีพิมพ์จ้าง third party มาตรวจบ้านด้วย
ค่ะ
แล้วก็คือตรวจตั้งแต่โครงสร้างเหล็กเลยอะค่ะแบบโดยที่เซอร์ไพรส์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวทางคราวนะคะ เราจะมาทำการรีวิวความรู้สึกของลูกบ้านนะคะ ที่ได้มีการปลูกสร้างบ้านคราว อันนี้คือแทบจะเป็นลูกบ้านช่วงหลังแรกๆ
ค่ะ
มีการทำสัญญากับคราวนะคะ ก็เบื้องต้นวันนี้ไออยากจะถาม ซึ่งไอเองก็เป็นผู้ที่ขายบ้านหลังนี้และทำสัญญากับลูกบ้านเองโดยตรง ก็อยากจะถามความรู้สึกที่ลูกบ้านได้ก่อสร้างกับเรามา
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อันดับแรกไออยากถามเลยว่าความรู้สึกของคุณพิมพ์นะคะที่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ
ก็คือที่ทางคุณพิมพ์อะค่ะได้มีการก่อสร้างกับข่าวทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นบริษัทข่าว ซึ่งณตอนนั้นน่ะคุณพิมพ์ก็ตั้งแต่ที่มาคุยกันคุณพิมพ์ก็เหมือนแบบมีหลายตัวเลือกว่า
ค่ะ
โอเค คุณพิมพ์มีบริษัท 1 2 3 นะที่จะมาเป็น
ค่ะ
choice แล้วก็คุณพิมพ์กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเป็นบริษัทไหน แล้วก็ไออยากจะให้คุณพิมพ์เล่าตามความรู้สึกเลยว่าทำไมถึงเลือกที่จะตัด choice ที่ 1 2 3 ออกแล้วมาเป็นบริษัทเรา
คือเหมือนในการเลือกบ้านนะคะคือมันเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดของเราเนอะคุณไอซ์คือ
ค่ะ
ตอนนั้นที่พิมพ์เลือกอะพิมพ์มีทั้งหมด4บริษัทเพื่อ compare
ค่ะ
คือมันเป็นธรรมดาว่า มันเป็นบ้านหลังแรกของเราคือเราก็ต้องแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง
อ่า ค่ะ
คือเหมือนเหตุผลที่พิมพ์เลือกคาวเลยนะอย่างแรกที่ไม่มีใครสู้ได้เลยก็คือ ในส่วนของสถาปนิกการดีไซน์
ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนกับว่าพิมพ์ไปหาที่อื่นมาค่ะคือเขาก็จะเป็นรูปแบบ pattern แบบนี้แบบนี้ที่เราเลือกให้แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานของบ้านพิมพ์อ่ะคือบ้านพิมพ์เป็นครอบครัวใหญ่
อ่า ค่ะ
คนเยอะคือเราต้องเลือกจากฟังก์ชันการใช้งานอย่างหนึ่งเลยห้องเยอะคือเหมือนที่บ้านหลังเนี้ยค่ะพิมพ์มีทั้งหมด7ห้อง
อาใช่
แล้วคือพอพิมพ์ไปที่อื่นเนี่ยคือมันก็จะมีแบบสมมติพิมพ์ต้องการตารางเมตรเท่านี้เนี่ยเขาก็จะมี fix มาให้แค่4ห้อง3ห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ตอบโจทย์ของพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คาวค่ะข้อดีก็คือที่พิมพ์เลือกเลยก็คือบ้านหนึ่งหลังออกแบบใหม่ต่อหลัง
อ๋อ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือมัน1ต่อ1อะค่ะมันจะทำให้แบบมันตอบโจทย์เราด้วยแล้วก็ทีมคาวออกแบบก็คือโดนใจตรงที่ว่าในเรื่องของงานสถาปัตย์เนี่ยคือทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็แบบตั้งแต่พิมพ์ออกแบบมาพิมพ์ไม่ได้แก้เลยคุณไอก็รู้แบบคือพิมพ์ไม่ได้แก้แบบเลยเพราะว่าบางทีพิมพ์มีภาพอยู่ในใจว่าเฮ้ยแบบพิมพ์อยากได้ห้องแม่แบบนี้ห้องน้องแบบนี้แบบแต่เราวาดภาพออกมาไม่เป็นอ่ะคุณไอนึกออกป่ะพิมพ์ได้แค่พูดว่าสิ่งที่พิมพ์ชอบมันคืออะไรพิมพ์ชอบแบบนี้แต่ว่าพิมพ์คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเปิดภาพออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
ใช่ อา ค่ะ โอ๊ยดีใจ
ที่เราคิดอะแต่ว่าแบบอย่างอันนี้แหละแต่เราไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้เนอะเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้มันก็เลยทำให้แบบอันนี้คือข้อที่1นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อที่2เลยคือในส่วนการรับการโครงสร้างรับการโครงสร้าง20ปีคือถ้าเกิดว่าที่อื่น10ปีเนี่ยพิมพ์ตัดออกเลย
ค่ะ อืม
พิมพ์ก็จะเลือกช้อยอันแบบที่2ก็คือตอบแล้วก็ในส่วนของข้อที่3ก็คือทีมเซลล์ พิมพ์พูดตรงๆว่าคือเซลล์เนี่ยด่านหน้าของบริษัทเนาะ
ค่ะ
คือลูกค้าจะตอบรับงานหรือไม่ตอบรับงานก็อยู่ที่เซลล์นี่แหละคือเซลล์สวยอย่างเดียวโอเคแต่ว่า
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
ต้องเก่งด้วยคือในความคิดพิมพ์ถ้าเกิดว่าเซลล์เก่งแล้วถามอะไรตอบได้เนี่ยคือโอเคมัน
ค่ะ
touch ใจอ่ะคุณไอซ์คือแบบเอ้ยเขารู้อ่ะพิมพ์ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เนาะพิมพ์ถามเขาเขาก็ต้องรู้แบบตอบให้พิมพ์ได้แต่แบบบางที่อย่างเงี้ยบางทีแบบไม่ได้
ค่ะ
touch ใจเราแบบเอ้ยเราต้องการคำตอบแบบนี้ไปอีกอย่างหนึ่งพิมพ์ก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้ขอบคุณนะคะ
อันนี้ข้อที่3 ค่ะ
โอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของงานวิศวกรคุมก่อสร้างคือเหมือนพิมพ์ไม่ได้มีความรู้ที่จะดูแลพิมพ์ไม่สามารถดูอะไรเองเป็นเลยเพราะเราไม่ได้เรียนมาเงี้ยพิมพ์ก็จะต้องพิมพ์ขอจ้างเป็นบริษัทดีกว่า
้ ค่ะ อืม
แล้วก็มีความน่าเชื่อถือแล้วเขาดูแลงานแทนเรามีทีมวิศวะมีโฟร์แมนมีผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่ดูแลแทนพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพิมพ์ไม่สามารถมีตัวเลือกบ้านหลังที่2
ค่ะ ค่ะ
3 4เหมือนรถคันที่2คันที่3คันที่4แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ก็เลยตัดสินใจเลือกเขา
อันนี้เป็นความประทับใจที่ลูกค้าเล่ามาจริงๆ แล้วก็เป็นความเรียลจริงๆที่เราบอกว่าลูกบ้านรู้สึกยังไงคือพูดได้เลย
ค่ะ
คืออันนี้ก็คือเหมือนจะภาพรวมไปแล้วแหละว่าเป็นทั้งเรื่องของการตัดสินใจเลือก แล้วก็ความประทับใจที่มีต่องานของบริษัทข่าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางนี้ก็ขอบคุณคุณพิมพ์จริงๆนะขอบคุณนะคะก็อยากจะบอกว่าทางบริษัทอะค่ะคืออย่างที่แจ้งไปว่าเรามีความตั้งใจอยู่แล้วแหละที่เราอยากจะดูแลลูกบ้านทุกหลังให้เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นหลังไซส์ไหนคือบริษัทเราตั้งใจอย่างเต็มที่
ขอบคุณคุณไอซ์เช่นกันนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะในส่วนนี้แล้วสุดท้ายมีอะไรอยากแนะนำทางบริษัทไหมคะเพิ่มเติม
ค่ะความประทับใจ เดี๋ยวขอพูดความประทับใจหน่อย
อ่ะได้เอาคุณลูกค้าอยากพูดความประทับใจ
คือความประทับใจใช่ไหมคะคือตั้งแต่ที่ตัดสินใจทำบ้านกับคาวเนี่ยคือพูดตรงๆว่าตั้งแต่เริ่มยันจบเลยก็คือว่าตั้งแต่ ในส่วนของวิศวกรพี่ประชาเนี่ย
ค่ะ
โชคดีที่ได้พี่ประชาเป็นคนดูแลบ้านพิมพ์คือเขาไม่ได้คุมงานแค่ว่าจบไปให้มันจบไปแต่เขาใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นว่าแบบเฮ้ยสมมุติเราทำตรงนี้นะคือเขาแนะนำว่าพิมพ์อย่างนี้ดีไหมซึ่งเราแบบเราไม่รู้อยู่แล้วว่าแบบอันไหนมันดีไม่ดีเขาก็จะคอยแนะนำตลอดใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แนะนำอืม
ว่าข้อดีข้อเสียตรงนี้ยันนะแบบคอยปรับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของโฟร์แมนน้องต่อเองคือน้องเขาตั้งใจทำงานที่แบบเราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนอาจจะมองข้ามในส่วนของตรงนี้นะคะแบบคือบ้านพิมพ์มีแคมป์มาอยู่แคมป์ก่อสร้างมาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือคนงานอ่ะคือบ้านหลายๆหลังที่เพื่อนพิมพ์ที่แบบรู้จักมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องตรงนี้แต่ว่าของพิมพ์เนี่ยตรงนี้พูดได้จากใจเลยว่าไม่มี
ค่ะ โอ้
คือว่าถึงเวลาเขานอน 2 ทุ่มเขานอนตี 5ตื่นซึ่งมันไม่ได้รบกวนกับเพื่อนข้างบ้านเลยจริงๆอันนี้คือเหมือ่นทุกคนอาจจะมองข้ามแต่เขาทำถึงเรื่องตรงนี้จริงๆที่แบบเขาดูแลตั้งแต่หัวยันหางจริงๆอะค่ะอันนี้คือขอชื่นชมเลยนะคะแบบทุกคนรอบข้างชื่นชมจริงๆค่ะ
ใช โอ้ขอบคุณ เพราะว่าตอนแรกอะค่ะที่มีการคุยกันใช่คุณพิมพ์เคยแจ้งไอ้ว่าโอเคด้วยความที่สเปซมันฟิตจริงๆเพราะตัวบ้านจริงๆก็คือเต็มพื้นที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแคมป์จะทำยังไงดีเพราะว่าข้างๆบ้านคือญาติ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้จะทำยังไงกันดีซึ่งเราก็แจ้งคอ เรื่องที่ลูกค้า concern ไปตั้งแต่แรกว่าโอเคลูกบ้านเป็นประมาณนี้นะลูกค้าไม่อยากให้รบกวนซึ่งอันนี้ก็ลูกค้าเพิ่งมาบอกหน้างาน
ค่ะ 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 ใช่ใช่อันนี้คือโอเคประทับใจจริงๆคือเขาแบบไม่ดื่มเหล้าไม่แบบอะไรแบบคือเขาจัดการหน้าที่ของเขาอย่างเดียวเลยจริงๆเนี่ยค่ะก็ขอบคุณนะคะ
โอ ค่ะ อืม ค่ะ ยิ้มหน้าบานแล้วค่ะตอนนี้เซลล์
<laughs> ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะวันนี้แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำทางขาย
แนะนำใช่ไหมคะคือสิ่งที่แนะนำสำหรับคนที่กำลังจะปลูกบ้านนะคะคือในส่วนของตัวพิมพ์เองอ่ะพิมพ์ว่าคาวอ่ะตอบโจทย์ทุกองค์ประกอบในส่วนของไม่ว่าจะด้านสถาปนิกเอ่ยวิศวกรมีความรู้ความสามารถแล้วก็ในความรับประกันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่พิมพ์พูดทั้งหมดก็ได้นะคะแต่ว่าคือจากใจคนที่เป็นลูกบ้านของคาวจริงๆอันเนี้ยค่ะคือทำไมพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์สิ่งที่พิมพ์เลือกอะค่ะไม่ผิดหวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนระหว่างทางอะค่ะพิมพ์กับพี่พิมพ์ไม่ได้มีความรู้ความสามารถเรื่องบ้านอย่างเงี้ยพิมพ์อยากรู้ว่าสิ่งที่พิมพ์คิดอะตัดสินใจถูกหรือผิดพิมพ์เลยแบบจ้าง
ใช่ค่ะ
third party มาคุณไอซ์
อา
พอดีพิมพ์จ้าง third party มาตรวจบ้านด้วย
ค่ะ
แล้วก็คือตรวจตั้งแต่โครงสร้างเหล็กเลยอะค่ะแบบโดยที่เซอร์ไพรส์เลยนะคะไม่ได้บอกใครมาก่อนคือบริษัทตรวจบ้านเนี่ยหน้าที่เขาคือแบบ
ค่ะ
audit เนาะ
อาใช่
คือเขามีหน้าที่ที่จะตรวจข้อเสียทั้งหมดให้มากที่ได้มากที่สุดแต่พอเวลาผลออกมาคือพิมพ์กับพี่พลอยนี่คือใจฟูเลยอะคือแบบมีแค่4จุดในส่วน4จุดก็คือแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบไม่ได้มีปัญหากับโครงสร้างกับแบบเหมือนแนะนำตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องชมก็ได้แต่ทีม third party เนี่ยคือบริษัทตรวจบ้านคือเขาชมด้วยซ้ำว่าแบบงานค่อนข้างดีเลยนะคุณพิมพ์แล้วก็แบบค่อนข้างเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ยคือเขาไม่จำเป็นต้องชมเราก็ได้เพราะว่าหน้าที่เขาคือจับผิดอะคุณไอซ์
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ตรวจใช่เข้าใจค่ะเข้าใจ
อันนี้แหละมันก็เลยทำให้พิมพ์กับพี่พลอยคิดว่าคือสิ่งที่พิมพ์เลือกอะโอเคพิมพ์ตัดสินใจไม่ผิด
อืมภูมิใจ
แค่นั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทาง Cloud ตั้งแต่เริ่มต้นของการขายอะค่ะซึ่งเราก็จะพูดกับทางลูกบ้านเสมอก่อนตอนที่จะขายนะคะว่าในช่วงที่ก่อสร้างถ้าลูกบ้านอยากมี QC
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วบริษัทเราจะมี QC ส่วนกลางที่เข้าตรวจหน้าไซต์อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้แจ้งหน้างานเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกบ้านอยากจะมี consult ที่อยากจะเข้ามาตรวจหน้างานทางบริษัทเรายินดีมากๆที่จะให้ลูกบ้านเข้ามาตรวจไซต์ได้เลยซึ่งส่วนนี้ก็ ลูกบ้านก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ถึงเรียกว่าเกือบที่จะจบงานแล้วก็ยินดีมากๆที่วันนี้ได้ขายบ้านให้กับทางคุณพิมพ์แล้วก็
ขอบคุณ
ยินดีมากที่สุดที่ทางลูกบ้านมีความประทับใจต่อบริษัทเช่นกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณไอซ์นะคะขอบคุณคาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะยังไงวันนี้ก็ถ้าสมมติว่าบ้านหลังนี้เสร็จนะคะอาจจะขออนุญาตทางคุณพิมพ์มารีวิวบ้านตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ ยินดี ยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
นะคะซึ่งวันนี้ เป็นการเข้า visit site แล้วเราก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์กับทางช่างนู่นนี่นั่นแล้วก็อยากจะมาตรวจมาอยากคุยความรู้สึกแหละประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ